ดารานักแสดงหลายคนมักถามอาตมาภาพอยู่บ่อยครั้งว่าทำอย่างไรจึงจะประคองชีวิตคู่ไปให้ตลอดรอดฝั่งในเรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปถามพระพุทธเจ้าเพราะพระองค์ทรงแนะนำไว้ว่าคู่รักที่จะอยู่กันยืนยาวนั้นจะต้องมาจากเหตุปัจจัยหลายอย่างเป็นต้นว่า หนึ่ง ทั้งสองคนเป็นบุพเพสันนิวาส สอง ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาในปัจจุบันนี้และสามครั้นมาคบกันเป็นคนรักแล้วจะยั่งยืนตลอดไปหรือไม่ท่านว่าขึ้นอยู่กับสมดุลธรรมสี่ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง สมศรัทธาคือมีความเชื่อสมกัน สอง สมศีลามีศีลสมกัน สาม สมจาคะมีความเสียสละสมกันและสี่ สมปัญญามีปัญญาสมกันถ้าคู่รักทั้งหลายมีธรรมทั้งสี่ประการนี้สมกันก็จะรักกันมั่นคงจนกระทั่งได้แต่งงานและครองเรือนครองรักกันต่อไปแต่ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้นว่าฝ่ายหญิงชอบอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนแต่ฝ่ายชายชอบปาร์ตี้ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านว่าศีลไม่สมกันพออะไรอะไรมันไม่สมกันไม่นานก็ต้องเลิกคมธรรมประจำวันนี้ก็คือจะคบกับใครในฐานะคนรักจงอย่าใช้แต่หัวใจในการเลือกคบแต่ต้องใช้ปัญญาพิจารณาอย่างเจนจบรอบด้านถ้าสอบผ่านแล้วจึงเลือกคบ